โอ้สวัสดีครับผมมาอยู่ที่บ้านเหมือนเดิม ไม่ได้รีวิวเกม Minecraft นะ อือหือ เพราะตอนนี้ผมจะมารีวิวมาริโอ วิ่งวิ่งวิ่ง แต่ว่าผมเก่งอีกครั้งหนึ่งไม่ได้เล่นนานละ ไปกันไหมไปกัน เอ้ย โย่มันเยอะกว่าแต่ผมอยากจริง ไม่รู้ว่าผมจะเก่งไหมแต่ผมจะไม่นานนะเดี๋ยวเดี๋ยวพื้นที่เก็บข้อมูลมันเต็มนะ ไป วิว เฮ้ย ไปช่วย เออ อุ้ยโอ้ยช่างมันไม่ไปเล่าโอ้โหไม่เดี๋ยวมัน ชุบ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  ยูฮู ยา ยูฮู ยา ยูฮู ยาฮู อีโอ้ เย ยะ เว้ยฮี เออ ยูฮู เอ้ย อุตส่าห์ตัวเองก็ไปรัวๆเลย สวบ เฮ้ยยาฮู เย้ แล้วมันต้องมาเสียเวลาเพราะ จบแล้ว อ๋อ ไม่อยากจะข้าม แต่ผมตามหนังมาแต่ว่า แต่ว่าผมไปเออเออ เฮ้ยผมแซงมาแล้ว แต่ผมตามรัวๆมาเลย อ่าผมชนะ ผมชนะ <laughs> เย้ ผมชนะ เก็บไปที่หมดเลย โอเค แปลว่าผมทำได้ดี ผมขอเล่นต่ออีกสักครั้งเดียวแล้วนะ เอ้ยไม่เอาไม่เอา ไปอย่างอื่นบ้าง ออกจากเกมแม่งเลย นักนี่ โอ้โห เย็ด เย็ด โอ้โห มันนั่งไงเนี่ย ไอเห็ด กี่แล้วเนี่ย อ๋อสาม ไปทางไหนดี บนล่างหรือล่างบนดี ไปบนแล้วกัน อ่า ข้างล่างเงินเยอะ ไปทางไปบนดีกว่า บนสุดเลย ทำไมฝั่งผมมันมีเงินน้อยวะ จ้า ข้างล่างสุด ข้างล่างสุดน้ำมัวแต่ไป โอ้ยมาไอโอ้โง่มาก อ๋อ นี่มันตอบคำถามได้ได้สามสแต็กนี่โอ้โหป่านี้ คง คงจะประมาณสิบเจ็ดสิบเก้าอันละ แต่นี่โอ้โห ไปท่อสีเขียวดีกว่า ดู แต่ว่าผมชนะไปหมดแต่เนิร์ดแต่ไปบ้านผีนี่โอ้โหไปไม่ได้ ไม่รู้ว่าเป็นไงบ้าง ถ้าใครผู้เล่นเก่าก็มาเลย ต้องบอกเลยว่าวิ่งรัวอ๋อ ไปไปไป ช่วยเกือบตกเกือบร่วง ยูฮู ไปสองแล้วนะ อ่าฮะ เอ้าไปใหม่ไปใหม่ เออ ไม่มีบนนะมัน โอ้โหไปผมใช้ แต่ความจริงน้องผมมัน อีเอ้ย สวบอีนี่ได้เฉย เสียดโอ้โห ถ้ามันอยู่ อยู่ล่างสิวะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ ไม่โดน เย้เท่ ได้เฉย แต่เวลากู ไปแปด เย้ ชนะนะโว้ย วีวิวมาริโอวิ่ง เย้ จะขนาดกูนี่โอ้โห ไปสิเอ้ยสี่สิบสอง อันนี้มัน หมดแล้วแต่ว่าหลายที เหลือแต่อัน นี้แหละ แต่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน แต่เรื่องไอ้นั้นเดี๋ยว อุ้ยโอเค แวบ เอ้ยไปไหมไปไหม โอเคไปแบบ เฮ้ยไปใหม่ เออ เออ กว่าจะได้ เฮ้ยไปใหม่ไปใหม่เมื่อกี้พลาด เว้ย งานเข้าไปแล้ว โอ้โห เออ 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 Yeah. ไปบน Yeah. ดูสิ เฮ้ยรู้แล้วโอ้โห มันซ่อนอยู่ตรงนี้ ถ้าผมตายตอนที่กำลังขี้อยู่ โอ้โหแม่นเฉย คือแว็บโอเค โอ้โห เอ้ยไปไปไม่ได้ เอ้ยไม่ทันโอ้ ไปใหม่ไปใหม่ ต้อมดีไหมไม่เอาดีกว่า นี่คือรีวิวแค่สองอัน อ้า เอ้ยเกือบโดน เชือด แล้วกูถอยมาทำไมวะ ขอสต็อปก่อนเดิน ผมขอตัดสินใจเอาต่อดีกว่า โง่ไป ถ้าผมเคี่ยววางอยู่เมื่อ จะ นั่งบนดีบน เฮ้ยนั่ง นั่งบ่ายวะ อุ้ยไม่ทันไม่ทัน แก้ตลอด เบื่อแล้วโอ้โห งั้นว่า โอ้โหกินเวลาผม ไปเยอะ ดิไปโนบนดีกว่าเอ้ยไปนั่ง นั่งบ่ายวะ เอือไม่มี นี่ได้พอดีเลย อุ้ย ฝาก ให้ไม่อยาก จบแบบอย่างมีความสุขเถอะ เอาย่อย่อย่อ ชวบได้เฉยเมื่อกี้ผมท่าแบบนี้ ไปนั่ง ขดะ ข้าม นี่ไปแวะไปเวลาสิบนาทีละ กินเวลา ผมเยอะมาก ยี่ ว้าเฮ้ย เย็ดเฮ้ ไปสิบแล้วจ้า จบบริบูรณ์โอเค
Oh yeah, Mario time!
ปั๊บผมไม่ยากเลย โอ้ยไม่ได้ก่ายบายวะ ถึงว่าครับไอ้นี่เยอะมาก ถ้าระหว่างกูที่ตอนระหว่างเล่นเกม ดูเห็นไหม กลับไปไหม มันคือบ้านผีสิง บ้านผีสิง ไอ้นี่แหละ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อผมขี้ระหว่างอยู่ในห้องน้ำ <laughs> ฝากกดตอนนี้ก็จบกันนะครับฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ เพราะตอนนี้ ผม ขอ ลาไปก่อนสวัสดีครับ โอ้ย ยูฮู